คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีจ้า
เออสวัสดี
เมื่อนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ไปเอารับร่างปูมาแล้วปูองค์ดำ
เออ
ก็ได้ยินข่าวว่าคุณตานี่มีฝันดีฝันก้อนหนาที่จะได้ปูองค์ดำมานี่
เออ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไดครับ
มันมันมันฝันที่ว่าให้ฟังมันฝันมาสองคืนติดกันได้เลข
บอกแห้งๆรถ
ฝันสองคืนติด
เออ เลขมันติดแปดจนอ่ะ ฝันขึ้นที่แรกนี่
บอกไปโดน
ฝันว่านั่น จักเป็นไปใส
ค่ะ
ไปแล้วเขาเรียกคือจังไปหาป่าเนี่ย
จ้ะ
เขาเรียกว่าแปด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 เขาบอกนะ
อืม
แปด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 ห้าว่าสั่นบททุไทย
โอ้โห
แปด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 ห้าว่าสั่น เอามันคืบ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 ไข่ของหูเมียขึ้นโอ้ยมันจะแม่นแปดหาที่หาแปดที่ว่าท่าน เด้มันสิบ่เป่า ห้าแปดแปดซะบ่เลยว่าจังซี่
ๆโอ้
เลขสามตัวนี่ เนี่ยบ้านนี่ต่อมานี่แต่ขึ้นหนึ่งสอง ขึ้นมาอีกนี่ ไปแท่ง ฟันไปหาป่า บ้านไปแท่งปลาไหล
แท่งปลาไหลที่
อืม ไปแท่งปลาไหล บ้านนี่แท่งไปเอาขึ้นมา ปลาไหลติดขึ้นมาสามตัว
จ้ะ
ติดแหลมนั่นนะสองคนนึงแท่งผลเห็นนี่ ห้วยคือติดหลายโตแต่ว่าสั่น คือติดหลายแท้ว่าสั่น อ่า
ค่ะ
ก็เลยมาตีผมเนี่ยถึงก็เลยมาตีว่าสามแปดแปดสาม
โอ้ ค่ะ
บาทนี่มันมีสองคนยืนทั้งฟังมันอาจจะเป็นสองแปดแปดสองก็ได้
ค่ะ
อ่า นี่ล่ะก็มีความมั่นใจหลายเติบโจ
ฝันสองคืนติด
เออวันสองคืนติด
โอ้ฝันดีแล้ว
เออไป มันสิบ่แม่นอยู่ว่าบาทนี่ ก็บ่เป็น ตะผันอะไรเลยก็เป็นซื่อๆนอนมาขึ้นแกล้งซื่อๆ
ครับ
อืม
อ่าว้ามันมันมันสองเที่ยต่องวดแล้วมันสิแม่นคักๆก็เลยไปหาอ่อนนั่นมาเบิ่งโอ้ยเข่าโปเว้ย
เขาโปะ
อ่า
เขาล็อก
เขาล็อกเลย
บ่ปู
ป้าแม่นแล้วละบาดนี่ว่าจัน
อ๋อ เขาล็อกนี่มีตัวใดแน่ก็ปู
มันมี <coughs> ตีเลขสามตัว
ค่ะ
อืมตีเลขสามสองโอ้อันหก สองแปด
หกสองแปด
เออ หกสองแปด เลขสามตัว
อันนี้ในล็อกบ่ปูหกสองแปด
เออมันมันมันเขาในในล็อก
จ้า
เลขสามตัวนี่มันจะเป็นหกสองแปด บาทนี่นั่นมาตีเลขสามโตกอีกเทียที่สองมาเลย ตีสาม แปดศูนย์ โอ้ตีสามแปดหนึ่งนู้นที่เป็นศูนย์ซะสิที่ตะว่าปลาตายหรอดิ
ค่ะ
ตีแหลมขึ้นมาสามโต
อืม
ปลามันตายแล้ว มันตายมันก็เป็นศูนย์บ่เป็นศูนย์ก็เป็นหนึ่ง ตีสามแปดศูนย์ตีสามแปดหนึ่ง เลขสามโต มาตีเอาเลขสองโตเขียนไว้อยู่อยู่หันละอยู่กระดาษ
ค่ะ อืม
ว่ามันสิบ่แม่นบ่ เห็นลูกเห็นหลานสิไปเอานั่นน่ะนี่มาถวายนี่ คือฝันจันเขาคักแถบาดนี่ว่าซั่นมันสิบ่แม่นอยู่บ่จังว่าคือจริง
เพิ่นก็ได้ได้มาแล้วเด้ล่างปู
อืม เออก็ได้
ล่างปูองค์ดำ
ได้มาแล้วนะได้มาแล้ว เอาให้เน้นคักๆมื้อแลงนี่ให้บอกเป็นตัวแหง
ได้
มีความมั่นใจครับ
เอามาย้ำอีกเนาะปูเนาะ
เออ
เอาให้ปูดำมาละมาย้ำอีกเด้อปูเด้อ
อ่า เออก็จะจุด จุดเทียนมื้อแลงก็จะเว้าเพิ่น
ค่ะ
อ่า
ได้ล่างมาแล้วบาดนี้ก็สิได้อัญเชิญเพิ่นมาประทับเนาะปูเนาะ
อืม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 ได้มาแล้ว ได้เออ
บาดนี้ก็สิมาให้โชคให้ลาบลูกเต้าเล้าหลานตัวบาดนี้
เออให้ห้างให้มีเงินมีทองได้สร้างได้ท่านน้ำเพิ่นตัว
ค่ะ
อ่า สร้างวัดพระอารามก็ได้สร้าง
แต่ว่าก่อนสิได้มานี่ กับ
ผู้นี่เพิ่นเพิ่นมักสร้างแต่ดิมักทำบุญแต่ดิ
แม่นจ้ะ
เออเพิ่นมักทำบุญเพิ่น บอกนี่เป็นจังเจ้าบ้านบางนายนี่เนาะ
ค่ะ
มันมาบอกเจ้าคนมันบ่เชื่อบาดนี่เพิ่นก็เลยว่า เลยบ่บอก เด็ก บ่บ่บ่คือตะกี้ตั้งแต่ช่วงมาจ้าง หนังอุดรไปฉายนั่นคิว
ค่ะ
ผู้ใดฝันเข้าโปะโปะโลด นี่มันก็เป็นจังซั่นแต่ก็คาดว่ามันสิแม่นอยู่
จ้ะ ค่ะเอาอันปูเลขฟันตัวใดก็ฟันขึ้นที่แรกฝันว่าจังใดก็เสียงเพิ่นว่า
เสียงเขาเว้ากันว่าตำรวจว่าไปหาป่าแต่ก็มัน
จ้ะ
จักมันผู้ใดเว้าว่านี่ แปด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 ว่าซั่น แปดแปดแปดมาลงท้ายห้าว่าจังซี่
อืม เออ <laughs> สามตัวแปดแปดห้าเนาะ
เออแปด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 ห้าเอาซั่นหูเมียทันทีที่บัดนี่
ฮะ จ้า
เฮ้ยเลขมันจะบ่มาแปดห้าห้าแปดครับอ๋อ
แปดแปดห้านี่ละเอาสามตัว
ว่าซั่น อ่า
บัดนี้ค่ะ แปดห้าห้าแปดกับแปดแปดเนาะปูเนาะ
เออก็เลยมาเขียนไว้ให้เลขสามตัว เฮ็ดกลับสันนี่ห้าแปดแปดสันนิบาต เขียนไว้หันไว้กระดาษหัน มันสิลืมเลขฝันก็เลยเขียนย้ำไว้
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยก็มาฝัน ไปแท่งปลาไหล แท่งปลาไหลแหละแท่งลงไป ตั้งไปบัดทอดแหลมขึ้นมามันติดขึ้นมาสามตัว
จ้า
เออติดขึ้นมาสามตัวบ้าปลาตายเลยที่บาดนี่ปลาไหลอ่ะสามตัว มันมีสองคนหนึ่งยืนในทั้งฟังพ้น อ๋อคือติดหลายแท้ว่าสัน
ค่ะ
เออก็เท่านั้นละ แต่เรื่องมาตีสามแปด
เอา สามแปด
ก็เออคันว่าปลาตายกับสามแปดศูนย์เลยเลยว่าจังซี่
เอา
บ่มันศูนย์ก็เป็นหนึ่งเลยว่าจังซี่สามแปดหนึ่งสามแปดศูนย์
สามแปด
ตอนมีสามศูนย์บาทอยู่เนี่ยหรอก
อันนี้ สามแปด
อืม
สามตัวเอาอยู่บ่ปูเตียวอยู่เป็นบ่
บอบอบอเอา
เอาเท่านี้เนาะเอาเท่านี้บ่
เออมันเออเออมันเข่ามัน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 ลบได้ เอาถ้าสองตัวเท่านั้น
อืมอืม
แปดห้าห้าแปด สามแปดแปดสามหันน่ะแล้วก็ไม่ให้เลขสองตัวเนี่ยแปดศูนย์แปดหนึ่งนะ
อืม
เขียนไว้อย่างสั้นนี่เขียนไว้หัน
ค่ะ
เลขสามตัวเขียนไว้ชี้ๆ
มือแรงให้ปูเพิ่นมาย้ำให้เนาะ
เออเออ
นี่เอาปูเบิ่งลองมึงดู
อื
เป็นตาเขียนตัวใดลงอีกบ่
มอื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 ม อืมแปดแปด ห้าแปด สามแปดแปดสาม
จ้า
แปดห้าเออ
ถือบ่
แม่นก็เขียนไว้คือกันอะไรอยังหันก็ได้ <laughs> จังซี่ละ
จ้า ตัวนี้เนาะ
เออ
ปูมักตัวใดบาทนี่เป็นตาเน้นตัวใดปูที่สุด
ว่าเพิ่น มักนี่มันก็พี่แล้วล่ะ
ตัวใดปู
แปดแปดที่อันเขาจะเว้ากันเนี่ยเออ
แปดแปดห้า
ของว่าที่เลขแปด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 
เอา
เออแต่ว่าบ่เห็นป่าที่หาว่าแปดแปดแต่ว่าคนของเจ้าน้ำอยู่
คำลงท้ายว่า
เออแปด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 คือวางเช่นแปดแปดแปดบัดลงสุดท้ายว่าห้าวางชี้แห่ม
นี ชัดเจนเอาปูหันใส่กล้องเลยค่ะ
เออ เออนี่บอก
จ้า
โอ้นี่นี่ละก็เป็นชี้ละ
ค่ะ อืม
เออ เอออันนี้ก็ความคิดคาดก็มีความหวังก็คาดว่ามันจะแม่น
หาลังเทีย
จ้า
แต่ว่าก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเอาชมเอามี
มันแมน
จ้า
ความมั่นใจก็แล้วแต่
มักก็เอา
เออมักก็เอา
บ่มักก็บ่เอา
อืม แต่ว่าเลขมันจะมีอยู่สองตัวเป็นตัวอย่างเนี่ยเลยแปดห้าห้าแปดสามแปดแปดสาม
โอ้ให้ว่า
เออ
อยู่ในนี่ถือว่าเด่นแล้วเนาะปูเนาะเป็นตัวเด่นเลยเนาะ
เออเออ เออแต่ว่าเลขติดศูนย์มันจะมีแปดศูนย์แปดหนึ่ง
คันติดศูนย์บ่
เออติดศูนย์
เอาเอาอันใดอันหนึ่งปู
ฮะ
เอาอันใดอันหนึ่งปูมักอันไหนเป็นที่สุด
แปดหนึ่งแล้ว
แปดหนึ่งบ่
เออ
มาลูกขีดเส้นใต้เนี่ย เราว่าเด่นนี่ล่ะแปดแปดหานี่เนาะปู
อืมก็จะวางสั้นก็จะวางจะเป็นหนึ่งนี่ยันยันแหลมเป็นหนึ่งนะ
อืม
อืม
ว่าเขาสักลงไปฉี่ได้
ก็มีแปดห้าแปดสามแปดหนึ่งเท่านั้นแล้วสัน
เออจังวางสั้นละ
อืม เอาสิเพิ่มแปดหนึ่งลงน้ำเนาะ
อืมจิ้มเพิ่นนึงไว้โลดแปดหนึ่งจะทิม
โอ้หมดแล้วพี่น้อง ของก็ไปรับล่างปูมา
อืมอืมอืม
ก็
ได้ล่างปูมาแล้วมือเอื้อนนี่ก็ สิมีพิธี
อืมบวงสรวง
อ่าบวงสรวง
เออเส้นปู
เสื่อนปูมาตัวได้ล่างมาแล้วก็มาซอยลูกซอยหลานตัวบาด
เออ อืมอืม
แนวได้ดีๆงามๆกับซอยลูกซอยหลานซอยเบิงซอยแย่งเด้อบาด
เออก็จังชันละเนาะ ปูเดี๋ยวมาอยู่น้ำโดนแล้ว
ครับ
เออ ผู้ใดมาก็ว่าปู่เนี่ยอยากได้
ครับ
ล่างแต่มันหังเป็นไปว่าแต่เพราะว่ามันคนจน
ครับ
เออก็เลยอยู่ไป
ป่านนี้มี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 ผู้เป็นเจ้าภาพให้แล้ว
เออระบาดนี่
ขอบคุณเพิ่น
เอา
ก็มีน้องมีนุงจังเสละมาเป็นเจ้าภาพให้
แน่ปู จ้า
ปูก็ได้แล้วก็มือแรงให้ย่ำ
เอาจะมาเฮ็ดอีหยังของข่อย
มันมันแปดแปดมาแปดห้าห้าแปดมาให้ว่าทั้งสั้นรอด
ครับ
นะ
จ้า
เออเลขสามตัวก็แปดแปดห้าหรือห้า แปดแปดทั้งสี่ก็บอก
อืมเอาแล้วยกไป
เออ
จ้า
เลขสองตัวกับแปดห้าห้าแปดมันจะเป็นบนเป็นล่างกัน
เอาปู
นั่นแหละ
ยกใส่กล้องให้เบิ่งแหน่
เออ เออโอ้เหลี่ยมตา
เหลี่ยมตาแล้วมันคำพี่น้องขออภัยหลายๆ
เออ นี่ละ อืมอืมอืม
คุณตาแล้วเหลี่ยมตา
ตัวมาจัดสถานที่กับคำก่อน
คำค่ะคำ
คำพอดี
อืม
ได้เปิดไฟ
เอาได้ก่อนล่างปูเดี๋ยวตอนมืออื่นเขาค่อย
เออ
หลังจากได้ล่างปูแล้ว
อืมอืม
นอนฝันมืออื่น
มือแรง
มือแรงอื่น
อืม
กะ สิแม่นตัวนี้บ่
อาปูเพิ่นมาย้ำให้
อืม หาปูนมาย้ำให้
จังใดก็ อย่าให้หลายตัวเด้อปูเด้อ
อืม
บอกลูกหลาน
ถ้าบอกอะไร
เข่งเข่งโลด
ถ้าบอกหลายโตมัน
อืม
บ่มีทุน
มันลูกหลานมันบ่มีเงินบ่มีความมั่นใจ
จ้า
ครับ
เออให้บอกตัวเดียวตรงๆมาละล่างก็เป็นล่างบนก็เป็นบนมาเลยรอด
แม่นจ้า
เออ
แต่ว่าปู คิดว่าสิมาบนหรือมาล่างจ้ามั่นใจบนหรือล่างหลาย
นั่น คันที่ว่าเพื่อนนั่น แปดแปดนี่ คำมันได้สองตัวคำมันเป่านี่แปดแปดนี่ อาจจะเป็นบนเด้อ
อืม
ครับ
แปดห้าห้าแปดยันลงหลัก
ค่ะ
ครับ
เอาฟังเอาพี่น้องเอฟซี
คำมันบ่ติดศูนย์ดินี่
จ้า
เอา
นี่นะมันก็เป็นสี่แหละ
เอาขอบคุณคุณตาหลายๆที่ให้แนวทาง
เออ เออเออเอออ๋อขอให้โชคให้มันเด้อเป็น
ครับ
ค่ะ
จังบุญจังคุณเด้อปู่ก็ได้
ค่ะคุณตาขอบคุณเจ้าภาพเพิ่นแน่จ้าล่างปู
เออ เออเออ
คุณหญิงคุณหญิงหญิงเนาะ
เออเออเออก็ขอให้
เจ้าภาพ
โชคได้ลาภเด้อขอให้โชคลาภ
เจ้าภาพผู้ซื้อผู้ลงทุนผู้เป็นเจ้าภาพองค์ปู่
เออ เออเออนั่นละขอให้มีโชคมีชัยขอให้ได้คือคือความมุ่งมั่นปรารถนาที่เป็นเจ้าภาพมาออกมาซอย เออขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้เป็นจังบุญจังคุณให้ได้โชคได้ลาภไปเรื่อย
ค่ะ
คร
ๆเออั
บ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสาธุสาธุ
สาธ
เออ
จ้าปูสา
ุสาธ
ธุ
ุ